สวัสดีครับ ผมสกลโสภิตอาชาศักดิ์นะครับ และนี่คือ Thai MOOC Podcast Learn Anywhere Learn Anytime ครับสำหรับ Thai MOOC Podcast episode นี้นะครับ เราอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกร ดรอนุชัยธีระเรืองชัยศรีนะครับและท่านอาจารย์ดรพงษ์ธวัฒน์ชีพพิมลชัยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับสำหรับ episode นี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ roaming account ครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ผมรู้มาว่าตอนนี้เรามีแพลตฟอร์ม Thai MOOC นะครับในประเทศไทยนะครับที่เราสามารถเรียนเป็น Online Course นะครับที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมฮะซึ่งมีวิชาให้เรียนมากกว่า 600 กว่าวิชาใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีสมาชิกมากกว่า 500,000 คนนะครับ ซึ่งการที่จะเรียนได้เนี่ยก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะฮะทีนี้ผมได้ยินมาว่าตอนนี้เรามีฟีเจอร์ใหม่เรียกว่า roaming account นะครับก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่ามันคืออะไรครับ
ครับ Roaming Account เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางแพลตฟอร์มนะฮะสร้างขึ้นมาพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกกับผู้ใช้นะครับพวกเราคงคุ้นเคยกับการที่เราจะต้อง สมัคร
ครับ
สมาชิกนะครับบริการต่างๆในระบบเว็บนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมาชิก อีคอมเมิร์ซต่างๆเว็บไซต์คอมเมิร์ซในการซื้อขายของเนี่ยเราก็สร้าง Account นะครับทีละ Account และเราก็จะมีแต่ละคนก็จะมี Account จำนวนมากนะครับปัญหาตามมาคือเราอาจจะจำ password ไม่ได้เผลอๆเราจะจำ
อืม
user account ไม่ได้ด้วยถ้าเราใช้คนละอันนะครับก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาเบื้องต้นนะครับทำอย่างไรที่จะทำให้แพลตฟอร์มเนี้ยที่มีรายวิชา
ครับ
Online นะครับแล้วผู้ใช้เนี่ยเกิดความสะดวกนะครับในการเข้าถึงโดยที่ไม่ต้องจำหลาย Account นะครับก็เป็นความร่วมมือนะครับของทางโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยนะครับของทางกระทรวงอวนะครับร่วมมือกับทาง
อื ม
มหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆนะครับเราเชื่อมโยงครับหลังบ้านนะครับระบบฐาน
ครับ
Account เพราะฉะนั้น User นะครับที่เป็น สมาชิกของสถาบันหรือเป็นนิสิตนักศึกษาของมหาลัยต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
สามารถจะใช้ User Account ของทางมหาลัยของทางสถาบัน
อ๋อก็คือไม่ต้องจำหลายอันแล้วตอนนี้
นะฮะ ไม่ต้องจำเลยครับก็คือใช้ User Account เดิมนี่แหละครับอาจจะเป็นรหัสนิสิตนะครับอาจจะเป็นรหัส
ครับ
ต่างๆของทางสถาบันเนี่ยครับแล้วใช้
ครับ
User Account นั้นในการ Sign in เข้ามาในระบบในแพลตฟอร์ม Thai MOOC เลย
โหดีมากเลยนะครับเพราะทุกวันนี้นะครับผมมีทั้ง password ของอีเมลนะครับเดี๋ยวจะต้อง login เข้าอะไรต่างๆของมหาลัยนะครับมีประมาณ4-5 account ซึ่งทุกวันนี้คือจำแบบแทบไม่หมดนะฮะของ Thai MOOC ตอนนี้ก็คือทำให้เราสามารถไม่ต้องจำเพิ่มไปหนึ่งอันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับและตอนนี้ก็เราเริ่มนำร่องความร่วมมือนะครับกับทางมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะครับมหาลัยที่เราเริ่มต้นครั้งแรกก็คือทางมหาลัยเชียงใหม่
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ครับทางนักศึกษาของมหาลัยเชียงใหม่สามารถเข้ามาเรียนรายวิชา Online ในแพลตฟอร์ม Thai MOOC
ครับ
โดยใช้ User ของ นักศึกษามหาลัยเชียงใหม่ได้เลยครับ และนอกจากนี้นะครับ
อืม
เราก็ทำความร่วมมือกับทางสำนักงานพัฒนาข้าราชการพลเรือนครับทางกพ.นะครับข้าราชการกว่า
ครับผม
300,000 คนนะครับ
โอ้
สามารถจะใช้ Account ของข้าราชการ
ครับ
Sign in เข้ามาในแพลตฟอร์ม Thai MOOC เรียนรายวิชาได้เลยครับ
อืม ก็เรียกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะนักศึกษานะครับแต่ข้าราชการนะครับคือทั้งคนทำงานก็สามารถมีโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเพิ่มเติมได้ด้วย
ครับเป็นความสะดวกที่น่าจะเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ลดความซับซ้อน
ครับ ครับ อา
ในการจำนะครับ
ครับ
แต่จริงๆมันมีประโยชน์ตามมานะครับอาจารย์
อะไรครับ
นะครับ นอกจากเกิดความสะดวกในการเข้าใช้แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อ sign in เข้ามาพบนะฮะข้อมูลนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ข้อมูลต่างๆที่เป็นพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ก็จะถูกเชื่อมโยง นะครับ กลายเป็นบุคคลคนเดียวกัน นะครับ เพราะนักศึกษาของมช. Sign in เข้ามาด้วย Account มช.
ครับ
ระบบ หรือแพลตฟอร์ม Thai MOOC ก็จะรู้ว่านี่คือนักศึกษามช.นะครับ เก็บข้อมูลเดียวกันกับข้อมูลที่อยู่ที่มช.นะครับ เมื่อนักศึกษาคนนี้เรียนรายวิชาจบ
อืม ครับ
นะครับ ได้ประกาศนียบัตรก็พิมพ์ข้อมูลชื่อนามสกุลถูกต้อง นะครับ ตามที่นักศึกษาลงทะเบียนไว้ในมหาลัยเชียงใหม่
อ๋อคือดึงข้อมูลของจากมหาลัยเข้ามาด้วยนะครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นการยืนยันตัวตนว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันไม่มีความซับซ้อนแล้วนะครับ เมื่อเรียนจบได้ประกาศนียบัตร
อืม
นะครับ เอาประกาศนียบัตรกลับไปอาจจะ กลับไปใช้ประโยชน์ที่มหาลัย
ครับ
นะครับ ถ้าทางมหาลัยในอนาคตนะครับ อาจจะเปิดระบบ ที่มีการเทียบโอน
ครับ
นะครับ ถ้านักศึกษาไปเรียนรายวิชา MOOC Online วิชา ABC แล้วสามารถจะนำมาคิดเป็นหน่วยกิต เทียบโอนเป็นหน่วยกิตนะครับ ใน เทียบเท่ากับรายวิชาอะไร หรือเทียบโอนเป็นหน่วยกิตในหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นักศึกษาก็สามารถจะใช้ระบบนี้ได้ทันที
อืมครับ
นะฮะ ถ้าเมื่อเทียบกับการที่ใช้คนละ user จะต้องมา เช็คตรวจสอบว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีความซับซ้อนกว่า นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือประโยชน์ตามมารองรับแนวทางในการเรียนการสอนในอนาคตว่าการเรียนรู้ในระบบ
อืม
Online สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะครับเทียบเข้าไปเป็นการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยได้
อืม ครับ
นะครับ
โอ้ตอนนี้คือได้รู้นะครับว่ามีประโยชน์มากจริงๆนะฮะแต่ว่าอยากรู้ว่าแล้วมันใช้ยากไหมครับการใช้งานนี่มันต้องใช้ยังไงถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยไฮเทคสักเท่าไหร่เนี่ยมันสมัครยากไหมครับมันทำโรมมิ่งยากหรือเปล่า
จริงๆแล้วง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นนักศึกษานะครับ เวลาที่เราล็อกอินเข้ามาในระบบ Thai MOOC นะครับ ในกล่องล็อกอินเราจะแบ่งเป็น 2 ข้างชัดเจน ถ้าเป็นข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นการล็อกอินแบบลงทะเบียนด้วยอีเมลอะไรก็ได้นะครับ แบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันอีกเขาหนึ่งนะครับ ด้านขวาเราจะมีกล่องให้ใส่เลย ถ้าเกิดว่าเป็นนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยที่เชื่อมโยงกับ Thai MOOC แล้วนะครับ เราแค่พิมพ์อีเมลนักศึกษาเข้าไปนะครับ สมมติผมเป็นนักศึกษามชเนาะผมก็ใส่รหัสนักศึกษา
ครับ
@cmu.ac.th เข้าไปเลยแค่นั้นนะครับแล้วระบบมันก็จะส่งไปที่หน้าล็อกอินของมหาวิทยาลัยเลยซึ่งนักศึกษาจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ระบบของมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ว่าเราจะล็อกอิน
อืม
Wi-Fi เราจะไปใช้บริการอะไรเนี่ยหน้าล็อกอินจะเหมือนกันนะครับเขาก็สามารถที่จะใช้ email address เขาแล้วก็ password ของมหาวิทยาลัยล็อกอินได้เลยพอล็อกอินเสร็จที่หน้าของมหาวิทยาลัยเสร็จแล้วนะครับมันจะส่งกลับมาที่หน้าของ
ครับ
Thai MOOC เพื่อเข้าเรียนอัตโนมัติเลยครับ
อืม
ก็ จะสะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นระบบในลักษณะของ Single Sign On ด้วยนะครับแปลว่าถ้าสมมติว่านักศึกษาเขาล็อกอินอีเมลอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เขาเคยพิมพ์ password เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราล็อก on Thai MOOC เราไม่ต้องพิมพ์ password แล้วครับมันทะลุเข้าไปเลย
อ่
ฮะ
อืมก็คือ
า
ก็สะดวกมาก
ทำครั้งแรกครั้งเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็เราก็พิมพ์
ครับ
password แค่ครั้งเดียวแล้วเราก็สามารถที่จะล็อกทุกระบบเข้าไปได้เลยครับก็จะสะดวก ทางนี้ในฟากของทางมหาวิทยาลัยเองนะครับการเชื่อมโยงก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานสากล
ครับ
นะครับก็คือเราใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่าเรารับหลายเทคโนโลยีนะครับก็มี OAuth หรือ OpenID Connect นะครับแล้วก็ SAML ด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีใช้อยู่แล้วกับทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัย ที่ไหนที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อมาทาง Thai MOOC ได้เลยนะครับเราเชื่อมโยงได้ในใช้เวลาแป๊บเดียวเราทำกับมชเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับเราก็เชื่อมโยงได้แล้วนักศึกษามชก็สามารถล็อกอินเข้าได้แล้วสะดวกมากครับ
อืม
อืม
สะดวกมากจริงๆนะครับคือตอนนี้มีมชที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
สำนักงานข้าราชการพลเรือนนะครับกพ
อ๋อแล้วกพ ครับ
นะครับแล้วก็กำลังขยายผลครับคือเราทดลองนำร่องนะครับเพื่อทดสอบทางด้านเทคโนโลยีหลังบ้านนะครับตอนนี้เรามีความมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการขยายผลนี้ก็จะเกิดขึ้น
ครับ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับครับ
ดีมากเลยครับก็ถ้าเกิดมหาลัยไหนมหาลัยอื่นๆอยากจะเข้าร่วมก็สามารถติดต่อมาได้
ครับ
นะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับก็ในส่วน กระบวนการตรงนี้ครับมันจะเป็นเรียกว่าเป็น foundation
ครับ
นะครับเป็นรากฐานที่รองรับการขยายผลต่อไปในอนาคตนะครับที่เราคงเห็นแล้วว่าทิศทางในการเรียนรู้ของคนทั่วๆไปเนี่ยครับมันจะเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนทางช่องทางเดียวแล้ว
ครับ
นะครับไม่ได้เรียนทางในระบบกับทางมหาวิทยาลัยหรือทางสถาบันการศึกษาอย่างเดียวแล้ว
ครับ
เราจะเรียนรู้ นอกระบบนะครับผ่านการฝึกอบรมนะครับผ่านรายวิชา Online
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเรียน ในทิศทางของการเรียนรู้แบบนี้นะครับทำยังไงที่จะให้ผลการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเป็นประวัติ
อืม
ของผู้เรียนคนคนเดียวนะครับเป็นประวัติเพื่อ ให้ พิสูจน์ว่าเขามีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองต่อเนื่องหรือสามารถที่จะเป็นประวัติเพื่อทำให้เขาสามารถจะเอาไปต่อยอด
ครับ
นะครับไปให้ได้คุณวุฒินะครับไปให้ได้ แม้กระทั่งไปสู่ปริญญาในอนาคตงั้นกระบวนการตรงนี้ครับถ้าเราสามารถที่จะ
อืม
roaming account ยืนยันว่าเป็นบุคคลคนเดียวกัน
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะอยู่ในข้าราชการที่ไหนยืนยันเป็นคนคนเดียวกันกับการเรียนออนไลน์นะครับมันก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้เขาเอา ผลการเรียนนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคต นะครับ
โอ้ครับผมดีมากๆเลยนะครับ
ขออนุญาตเสริมอาจารย์อนุชัยอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเมื่อกี้เราพูดในแง่ของนักศึกษามหาวิทยาลัยเข้ามาเรียน Thai MOOC ใช่ไหมครับ แต่ว่า roaming account เราเนี่ยเรามีอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือนักศึกษาของ Thai MOOC ซึ่งส่วนมากจะเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะใช้ account ของ Thai MOOC ไปลงทะเบียนใน MOOC ของมหาวิทยาลัยก็ได้
อืม
นะครับถ้าเราทราบกันเนี่ยตอนนี้แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีระบบ MOOC แพลตฟอร์มของตัวเองบ้างแล้วนะครับ เช่นมช.ก็กำลังเริ่มอยู่มหิดลก็มีแล้วธรรมศาสตร์มีแล้ว แล้วก็ทาง ที่อื่นๆก็กำลังค่อยๆมีตามมานะครับคราวนี้ ในทางกลับกันนี่คือประชาชนที่ลงทะเบียนใน Thai MOOC แล้วมี Account ที่ Thai MOOC แล้วเนี่ยในการที่เขาจะไป access MOOC ตัวอื่นเช่นผมอยากไปเรียนที่ CU MOOC ด้วย
ครับ
หรือ TU MOOC ด้วยเนี่ยเดิมผมก็ต้องไปสร้าง
อืม
Account ต่างหากที่นู่นอีกทีนึง
อืม
นะครับแต่ถ้าเรามีความร่วมมือกันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ Account Thai MOOC ได้เลยนะครับในการล็อกอินเข้าไป TU MOOC ก็ได้ CU MOOC ก็ได้
ครับ
ถ้าเรามีความร่วมมือกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเราเอื้อความสะดวกทั้งในฝั่งของนักศึกษาให้เข้ามาเรียนในระบบของ
ครับ
Thai MOOC ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอื้อในส่วนของประชาชนทั่วไปที่เข้าไปเรียน Thai MOOC ก่อน ให้สามารถที่จะเข้าไปเรียนระบบ MOOC หรือระบบของมหาวิทยาลัยได้ง่ายขึ้นด้วยครับเป็นทั้งสองฟากเลยครับ
ครับเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะฮะจริงๆเลยนะครับเช่นออกไปทำงานแล้วอยากจะพัฒนาตัวเอง
ครับ
เรามาเรียนที่แพลตฟอร์ม Thai MOOC
ครับ
นะครับแล้วพอต่อไปเราอยากจะไปเรียนต่อในปริญญาระดับสูงจะเป็นปริญญาโทปริญญาเอกเราก็สามารถที่จะเอาผลการเรียนเนี้ยนะครับไปเทียบโอนได้
อืม
ถ้าเราใช้ user account นะครับ
ครับ
ที่เป็นอันเดียวกันเชื่อมโยงกันได้การพิสูจน์ตัวตนก็จะง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับ
เลือดยิ่งมหาลัยต่างๆมารวมกันมากขึ้นประชาชนนักศึกษาก็จะมีทางเลือกในการเรียนมากขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากฟังพอดแคสต์ของ Thai MOOC นะครับสามารถฟังได้ที่ Spotify นะครับแล้วก็ท่านที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวของ Thai MOOC นะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Thai MOOC นะครับแล้วก็ท่านที่อยากลงทะเบียนเรียนหรือว่ามหาลัยไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมกับ Roaming Account ของ Thai MOOC นะครับสามารถติดต่อได้ผ่าน thaimooc.org ครับ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านทั้งสองคนมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ